สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Hallo zusammen. Heute zeige ich noch eine andere Seite meine Grundstück, also Gemüse. วันนี้Weemon Bansuonก็จะพามาดูอีกแถบนะคะนี่ตรงหน้าบ้านค่ะหน้าบ้าน นี่ก็จะเป็นรั้วค่ะ ต้นไม้มาหลอมมาแหลม <laughs> นี่จ้ะ เมื่อกี้ฝนตก นี่ยอดกระถินค่ะ แตกสวยมากนี่ เดี๋ยวจะเก็บไปกินกับส้มตำจะทำส้มตำกินค่ะ นี่จ้ะ Also viele Gemüse. Jetzt kommt so schön, Junge. So Pflanze. แตกสวยมากค่ะเพื่อนๆพี่ๆจ๋าโอ้ยอยู่บ้านเราปลูกให้หนำใจจ้ะ เงินเอาไว้ซื้ออย่างอื่น <laughs> เงินเอาไว้ซื้ออันไหนที่ว่าเราปลูกไม่ได้เนาะ หรือว่าไม่มีพื้นที่ที่จะปลูก นี่ โอ้ยดูดูจ้ะ กินกับส้มตำหรือแถวๆประเทศนอก เพื่อนๆพี่ๆที่เขาไปเก็บหอยนางรมเนาะ นี่จ้ะ ต้องกินกับยอดกระถินใหญ่ๆแบบนี้ โอ้ยหวานจุ้ยๆแซ่บ นี่ รอบนอกจ้ะ อันนี้ก็คือรั้วนะคะ ที่จะ Pflanze vor Hecke. Aber nicht schön diese Seite. Aber du ist sehr fein Blume. ไม่ค่อยสวยนะคะ ไม่แน่อาจจะถอนทิ้งแล้วก็ลงต้นไม้แทน ว่าจะลงต้นมะม่วงค่ะ Vielleicht diese Seite ich nehme weg diese Pflanze, nicht mehr so schön und dann setze Mango. Ja. Kräuter. กะเพราค่ะกะเพราขาว นี่จ้ะ นี่มันขึ้นเองนะคะเนี่ยกะเพราขาว นี่ เพราะว่าเมื่อก่อนเพื่อนบ้านอีกแถบหนึ่งเขาปลูกต้นใหญ่ เม็ดมันแก่มันก็จะร่วงมา Diese kommt selber. Das ist กระเพราผัดกะเพรา <laughs> ผัดกะเพรา Das ist Kräuter kommt selber. Wegen dem Nachbarn vorher, sie hat große diese Kräuter und dann hat er trockenen Samen. Jetzt verteile überall, ich muss nicht pflanzen. <laughs> นี่จ้ะ เดี๋ยวจะเก็บไปผัดกะเพราค่ะวันนี้ ผัดกะเพราส้มตำสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะกะเพรา wunderschön นี่สาวปลัวมา นี่ก็ดอกไม้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไร หอมมากค่ะนี่ นี่เชิญไปรวมอันนี้กะเพราแดงจากกะเพราแดงกะเพราแดงมาขึ้นตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะเก็บไปรวมกับกะเพราขาวจ้ะ ผัดกะเพรา so schön ค่ะ นี่ไม่ต้องปลูกก็ได้กินจ้ะนี่กะเพราเนี่ยยิ่งเขาออกดอกหน่อยๆอย่างเงี้ยเราเก็บไปใส่ผัดกะเพราหอมค่ะ นี่ ทางนั้นเลยค่ะนุ่น แล้วนี่อีกกอนึงค่ะ อันนี้ปลูกเนาะกระถินกระถินก็คือปลูกค่ะ ไม่มีนกมาอึใส่ให้ <laughs> นี่จ้ะ โอ้ยอ่อนสอนบ่จ้ะเด็กจะรวบใส่ปากเลย นี่ งามสุดๆยิ่งโดนฝนช่วงนี้ฝนตกบ่อยจ้ะ นี่โดนฝนยิ่งงามจ้ะ เดี๋ยวมารุมมาลงจ้ะเอาเม็ดเข้ามาปลูก จริงๆก็หลายเม็ดนะคะแต่ไม่รู้เม็ดอื่นหายไปไหนมั่งก็ไม่รู้นี่ ปลูกใส่กระถาง ก็เลยอยู่สองต้นเอามาลงดินจ้ะนี่สองหรือสามเนี่ย สองหรือสามไม่รู้อะ น่าจะขึ้นอยู่ค่ะน่าจะรอดเพราะว่าฝนตกบ่อยไปเข้าไปดูข้างในกัน so geh in นะ เอาในเมื่อตรงนี้ก็เก็บเลยจ้ะ จะเก็บไปผัดกะเพราอ่ะ sowieso draußen นี่ อีกหมกผัดกะเพราหอยเถอะ So schön ยิ่งเก็บยิ่งแตกจ้ะ สวยงามสวยเอ่ยสวยงาม อารามแท้ ในบ้านก็มีนะคะกะเพราแต่ในเมื่ออยู่ข้างนอกเราก็เก็บ ตรงนี้ก็ได้ยิ่งเก็บยิ่งแตกจ้ะนู่น ยิ่งเก็บยิ่งแตก So, jetzt hole Gemüse, will Gemüse. Ich pflanze selber da. เนี่ยมาเก็บผักกันค่ะ ยอดกระถินยิ่งเก็บยิ่งแตกค่ะช่วงนี้ฝนตก จะได้แตกเยอะๆกิ่งนี้หักแมวสงสัยแมวมา โอ้ยอาจจะดังเบาๆดังๆนะคะเพื่อนๆบางทีไม่ได้ดูกล้องเนาะ พูดสติดเชียว นี่ โอ้ย นี่ เป็นคนชอบกินกระถินจ้ะ ฝักกระถินเอ่ย ยอดกระถินเอ่ย นี่เราก็เก็บตรงช่วงนี้ให้เขาแตก เก็บให้เลยข้อมานิดหนึ่ง So schön ไปกินกับส้มตำจ้ะ Heute mag ich Papaya Salat. Scharf. <laughs> เผ็ดเผ็ดไม่เผ็ดไม่สวงเนาะจ้ะ นิสานชอบกินรสจัด เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว ขอปิดก่อนเดี๋ยวไปถ่ายตรงอื่นต่อ นี่จ้ะเพื่อนๆพอกินจ้ะ กระถิน ยอดกระถินแล้วก็ กะเพรา ปะคะไปชมอีกแถบหนึ่ง โอเคค่ะ นี่นะคะอีกแถบหนึ่ง ทางซ้ายบ้านนี่จ้ะ Noch eine Seite vom Hauptgrundstück Gemüse und Kräuter und Kräuter, nicht Kräuter, Kräuter กะเพราแดงเหมือนเดิมจ้ะ อันนี้ก็คือ ถั่วฝักยาวลองกระโบนะปลูกใหม่จ้ะอีกแถบหนึ่ง เขาเฉาไปหมดแล้วเนาะ มาปลูกไปแถบหนึ่ง นี่จ้ะ กำลังสวยจ้ะกำลังสวย กำลังสวย นี่จ้ะ อันนี้ก็คือ พวกพริกค่ะ จะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะคะอย่างที่วิมลบอกจะไม่ใส่อันนี้สมไทยนะคะเนี่ยบางคนก็เอาตรงหัวค่ะ ไปดอง เป็นยาชูกำลังเนาะ กินได้นะคะเอาไปผัดเหมือนกันคะน้าเนี่ย มะเขือเทศพริกเหมือนเดิมจ้ะ นี่ก็ตะไคร้ Zitronengras Schön große Zitronengras und Chili Tomaten Passionsfrucht สับปะรดจ้ะน่าจะใช่เนาะ ก็เปลือกไข่กล้วยอะไรก็มาทิ้งแบบนี้เลยจ้ะ นี่ก็สับปะรดอานานัส จ้ะดอกไม้ป่าโอ้ยดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่าสวยอะแต่มันเฉาเลยจ้ะ นี่ก็คือโกศลจ้ะโกศลช่วงนี้ฝนตกสีจะเลยไม่ค่อยชัดจ้ะ สีจะไม่ค่อยชัดแต่เชิญนะฟรานซ์แต่เช้าน้ำมาลองกระโบนะ นี่อานานัส แบบนี้จ้ะ นี่กระชายเริ่มไปแล้วน่าจะจับหัวอยู่จ้ะอันนี้ไม่รู้ค่ะเจ้าของคนเก่าก็ปลูก Diese weiß nicht einfach schöne Pflanze. Und da ist Papaya. Papaya นี่ก็คือ มะละกอนี่คือโดนแกล้งหลายครั้งนะคะเพราะว่าตอนเขาขึ้นมาเนี่ย เขาจะลูด ยาวอย่างเดียวต้นเล็ก ออกดอกก็ร่วงก็เลยนี่ จับตอกซะตอกหลายอันค่ะอันนึงตอกสงสัยไม้ไม่สะอาดเน่าจ้ะเลยต้องรีบเอาออกทำสะอาดเขา นี่ แต่จะ Anfang nur hoch und dann ich hoch und kommt Blumen und viel Blumen, aber okay, wieder nicht Frucht haben. Und dann ich nehme spitze Holz, einfach schlage in, wie Blage. Und dann sie medic. Irgendwann sie muss präsentieren Frucht, aber jetzt ist präsentieren Frucht von mich, sehr schön. นี่ แล้วก็ได้ต้นอวบใหญ่ค่ะ นี่สิ่งที่รอคอย ก็ ก็มาถึงแล้วจ้ะ น้องสาวถามว่าพี่มะละกอไปถึงไหนแล้วคะยายัง นี่นะคะ พี่จะมาอัปเดตให้ดู มาอัปเดตให้ดูแล้วนะคะนี่ ต้องรีบถ่ายแล้วก็ไปทำข้าว เมื่อกี้ถ่ายแล้วค่ะ แต่ว่า อากาศไม่ดี ครึ้ม รู้สึกว่า ดูวิดีโอแล้วไม่ค่อยสวยก็เลยไม่ลงจ้ะ นี่ ติดหลายลูกเลยจ้ะ สวย แต่สิปาปายอ่ะ นี่แพงอยู่นะ มะละกอสายพันธุ์นี้ถ้าสุกนะ แพง ปลูกได้ปลูกค่ะ เนาะ นี่ อันนี้เขียวๆนี่ก็คือมันเทศญี่ปุ่นนะคะเนี่ย มันเทศญี่ปุ่น ยอดเราก็ น่าจะเก็บไปลวกกินกับน้ำพริกได้นะจ๊ะเหมือนกัน มันเทศบ้านเราเราก็เก็บยอดเนาะ เก็บยอดหัวก็กินได้ เอาไปลวกกินกับป่น แต่ซูดคัตเตอร์เฟอร์เนี่ย นี่ก็ถั่วจ้ะ อันนี้ก็ ฝรั่งกิมจูเนาะ แต่เขาแตกค่ะ นี่ก็ทุเรียนน้ำจ้ะ Das ist Frucht, das ist Frucht, das ist Gemüse. Das ist auch Gemüse, Gemüse. Passionfrucht อันนี้ก็สับปะรดเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้เขาสูงสักหน่อยเราจะทำคานเลื้อยให้ค่ะ ไม่แน่จะเอาลงดิน อันนี้ก็ Kräuter ใบโหระพาค่ะ นี่จ้ะ ซื้อหัวเข้ามากินค่ะ3-4หัว ก็ตัดเอาช่วงบนเนาะ เอามาใส่ดินแล้วก็แตก เนี่ยจ้ะ ที่เขาแตกเนี่ย นู่น ยาวไปนู่น นู่น Das ganze Grün, das ist ja Süßkartoffel. เด็ด มาจากกระถางนี้กระถางเดียวจ้ะนี่ เขาก็จับหัวนะคะ บางครั้งก็จับหัวก็ขุดเอาไปกินอยู่ อันนี้คือดอกไม้ขุดมาจากป่าค่ะ รอให้ดอกเขาออกก่อน จะคล้ายๆดอกเข็มแต่สวยมากค่ะ สวยแบบหนึ่งนี่สีชมพู จ้ะ แต่จะวิลรวม ส่วนนี้ก็คือมะพร้าวน้อย <laughs> มะพร้าวน้ำหอม ไม่รู้โดนหลอกขายหรือเปล่า ก็มาลุ้นเนาะ นี่จ้ะ เอาปุ๋ยคอกกับ ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมารด 2-3 วันแล้วปลวกก็จะ คล้ายๆแบบมาพรวนดินให้นะคะ นี่ นี่ นี่จ้ะ ต้นพริก ดอกเข็มใหญ่สวยมากค่ะ เดือนหนึ่งก็จะลดประมาณ2ครั้งค่ะ ปุ๋ยคอกกับจุลินทรีย์ผสมกัน ไทยสปินาท อันนี้ ผักโขมซื้อมาปลูกค่ะ ซื้อมาปลูกเยอะอยู่แต่ว่าต้นเล็กๆเนี่ยน่าจะ ตะกแตนกินค่ะ แล้วก็แยกมาปลูกแบบนี้ นี่ใบแมงลักจ้ะแต่ฉันนอกไอ้นะครอยแต่ใบแมงลัก นี่ นี่ ปลูกหลายๆอย่างสวย อันนี้ก็อัญชันหลายชั้นจ้ะ แต่เช้า Blaue Blume Essbar Blume. Ich habe gern verschiedene Gemüseblumen oder Frucht, gibt verschiedene zum Schauen, zum Essen. Das ist einfach wunderbar. Genießen einfach. Das ist einfach eine Blume. Die ist auch นี่ก็ดอกไม้ค่ะดอกไม้เนี่ย เม็ดเขาร่วงเขาก็ขึ้นนะจ๊ะ นี่พริกไทย พริกไทย Grün Aubergine นะ Grün Aubergine เนี่ยมัน Das ist Grün Pfeffer, Grün Pfeffer เนี่ยพริกไทยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น หน่อยดอกไม้ ชอบปลูกหลายๆอย่างจ้ะ ดูแล้วสดชื่น นี่ไม่รู้จักชื่อ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ดอกเขาจะคล้ายๆดอกกุหลาบสีชมพูค่ะ เป็นชั้นๆๆๆเนาะ Das ist auch schön, wann kommt Blumen und Fahne, du auch noch. Gesehen, wie heißt der, wie Rose. Pink. นี่จ้ะ ก็นี่จ้ะ ประมาณนี้แหละ แถบนี้ รกนิดหน่อย แต่ก็ รกแบบกินได้โอเคค่ะ เนาะ รกแบบรกให้จำกัดหน่อย นี่จ้ะ นี่ก็คือต้นไม้ ทั้งต้นไม้ประดับเอ้ย <laughs> ป้าเพื่อนบ้านก็แบ่งปันกัน ใครมีอะไรก็มาแลกกัน ถ้าอยากได้ ถ้ามีเนาะแลกกันจ้ะ ส่วนต้นนี้เขาก็ ดอกเข้าไปหมดแล้วนะคะ นี่จ้ะ ดอกที่ชมพูเต็มต้นนะคะ Diese Blume, jetzt ist fertig Blume hier, nur Blatt. Das ist einmal kommt schön da pink ganze Gebüsch. นี่ ตรงแถบนี้ นี่ไม่รู้เหมือนกัน ลืมชื่อ นี่จ้ะ นี่ก็ดอกไม้ อันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันค่ะ แต่เช้าว่า Blume แต่เช้า wie heißt der ว่านหางจระเข้ weiß nicht auf Deutsch แต่เช้า wie Kräuter kann man schon sagen, ja. นี่จ้ะ ก็บัว กระถางมันแตก แล้วก็มาใส่น้ำ ใส่เป็นกระถางบัวไปเลยเนาะ <laughs> ไม่ทิ้งจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณนะคะ ที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า Danke vielmals für das Zuschauen. Bitte nicht vergessen, subscribe, share and like. Bitte danke schön. Bis nächstes Mal Clip. Thank you very much. Bye bye.